แชมพู สองหมื่น อยู่ข้างล่างนี่เลย อุ้ย อุ้ย ใกล้มาก อี เอ็ม ซี เหรอ อี เอ็ม ซี สองตัว
ในเกม Escape from Tarkov นั้นจะไม่มี tutorial ให้ผู้เล่นได้ฝึกได้เรียนรู้กัน และด้วยความที่เป็นเกมแนว hardcore แบบนี้ มันก็ทำให้ยากขึ้นไปอีก ผู้เล่นจะต้องศึกษาวิธีการเล่นเองจาก YouTube หรือไม่ก็จากเว็บไซต์ต่างๆ และจากสิ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุด และทุกคนที่เล่นเกมนี้ล้วนเก่งขึ้นจากมันนั่นก็คือประสบการณ์ คลิปวันนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่ผมลง map Custom เพื่อไปทำ quest ของปาปอที่มีชื่อว่า Bp depot ซึ่งตัว quest จะให้เรานำ เอ็ม เอส สองพัน หรือ Marker ไป mark รถบรรทุกน้ำมันที่อยู่บริเวณต่างๆในด่าน Custom ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ คัน โดยตัว quest ไม่ได้มีความซับซ้อนหรือยากอะไรมากครับ แต่ก็ถือว่าเป็น quest ที่ต้องมีการวางแผนเส้นทางการเดินของเรา ว่าเราจะเริ่มเดินทางจากจุดไหนไปจุดไหนก่อน เพื่อให้เราไม่เสียเวลาใน raid และ quest นี้ก็ได้นำผมไปพบกับเหตุการณ์ต่อสู้หนึ่งที่จะเป็นประสบการณ์ชั้นดีให้ผมเลยล่ะ เอาล่ะ อย่ารอช้าไปลุยกันเลยครับ หลังจากที่ spawn มาแล้ว ผมก็เกิดที่บริเวณ Old Gas Station
อืม
ซึ่งเป็นจุดที่ตั้งของรถขนน้ำมันหนึ่งในสี่คันที่เราต้องไป mark นะ
กราฟเหรอ ไม่สกราฟมานี่วะ What
แผ่นนี้เป็นแผ่นที่แปลกมากนะ
ปิดประตูแป๊บ
คือเหมือนผู้พัฒนาได้ทำการอัปเดตลายวิ่งของ Scav ใหม่นะ บางครั้งจะเจอ Scav วิ่งลายแบบนี้ ซึ่งมันทำให้เราต้องระวังในการเล่นมากขึ้นนะ
งงเลย หลีกใหญ่ อู้ ศูนย์เยอะมาก
กระสุนที่เราเจอจาก Scav นี้จะเป็นกระสุน
เอ่ม
เจ็ดจุดหกสองคูณสามสิบเก้า พี เอส นะ ซึ่งเป็นกระสุนที่ดีมากๆสำหรับปืน เอ เค ลูกเจ็ดนะ รวมถึงพวก Mutant แล้วก็ เอส เค เอส ซึ่ง patch ก่อนๆเนี่ย กระสุนเนี้ยจะเป็นกระสุนที่เริ่มต้นเลยแหละของพวกปืน เอ เค แต่ว่าใน patch เนี้ยทางผู้พัฒนาได้อัปเดตใหม่คือจะทำให้กระสุนเนี้ยปลดล็อกตอนปาปอเลเวลสามเลยนะ
เป็น
ซึ่งเป็นระยะเวลาที่นานมากๆกว่าเราได้ใช้กระสุนนี้นะ
เป็นอะไรกับประตูเหี้ยนี่เนี่ยไอ้สัตว์ ดังชิบหายไม่ยินเสียงเหี้ย
ต่อมาแล้วก็มาถึงปั๊มน้ำมันอีกจุดหนึ่งนะ ซึ่งจะเป็นที่ตั้งของรถขนน้ำมันคันที่สองที่เราจะมากันนะ
เหลืออีกสองอัน ตรงนี้เองนี่หว่า ทั้งแม่ อุ้ย เจอแล้ว
หลังจากที่ผม mark ตัวรถบรรทุกน้ำมันเสร็จนะ ผมก็ได้เข้ามาฟาร์มที่ตัวซูเปอร์มาร์เก็ตของปั๊มน้ำมัน ซึ่งผมก็ได้เจอกับ gas analyzer ซึ่งเป็นไอเทมที่หายากมากนะในต้นไว้ไม่รู้ทำไม แล้วมันก็เป็นไอเทมที่เราต้องนำไปส่ง
Raid นี้ต้องรอดให้ได้
quest ของ Therapist นะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะทั้งหมด สามอันนะ
ที่นี่ก็ยิงไม่หยุด
ซึ่งมันก็ทำให้ผมต้องเล่นระวังมากขึ้นเลยนะใน raid นี้ เพื่อที่จะนำไอเทมนี้กลับไปส่ง quest ให้ได้นะ
พี เอ็ม ซี หนึ่งตัว ตาย
เกือบไปแล้ว ถ้าเมื่อกี้เขาได้ยินเสียงผมก่อนผมคงตายไปแล้วนะ เมื่อกี้จะเป็น พี เอ็ม ซี นะ ซึ่งหนีมาจากทางที่เสียงปืนยิงกันเยอะๆบริเวณตรงโซนก่อสร้างอะนะ โดยจากที่เคลียร์พื้นที่ดูแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะมาคนเดียวนะ
ว่าจะมีตัวเดียวนะ
แต่ยังไงก็ตามก็ต้องแพ็กกระสุนไว้ก่อนนะ เพื่อความปลอดภัย
เพื่อจะมีแกนไลเซอร์อีกอันหนึ่งในศพเขาอุ้ย มีอีกว่ะ ครับ อย่าเอาปืนเพื่อนกูไปนะ ไม่ใช่เพื่อนดิ ศัตรู เอ เค สิบสอง
นี้เขาใช้เป็น เอ เค สิบสอง แล้วก็เกาะสี่นะซึ่ง
โอ้โห
เอ เค สิบสอง นี่เป็นปืนที่โอเคมากๆเลยนะ เป็นปืนที่ใช้ลูกกระสุนแบบเดียวกับที่ผมใช้อยู่นะ แล้วก็ยิงเร็วมากๆ แล้วเขาก็ใช้เกาะสี่ ซึ่งผมก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะดั้มเกาะตัวเองแล้วก็เก็บเกาะเข้าไปนะ เพราะว่าช่วงที่ผมเล่นอยู่นี้มันเป็นช่วงต้นไว้ก็เกาะสี่ก็เป็นอะไรที่ช่วยป้องกันเราได้เยอะอยู่นะ เมื่อกี้สิ่งที่ผมทำคือการเซต keybind อีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าทุกครั้งที่เราโยน rig ที่ใส่กระสุนใส่แม็กหรือว่าใส่ยาของเราเนี่ย พวกปุ่มที่เราเซตไว้มันจะรีออก เราต้องเซตใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ผมเคยเจอเหตุการณ์บางครั้งที่แบบตัวเองเผลอสลับ rig แล้วไม่ได้เซต keybind ตัว heal นะ จนทำให้ไปเจอ fight fight หนึ่งแล้วก็เกือบตายแหละ เพราะว่ากด heal แทบไม่ทัน
รู้สึกเบาๆ
เดี๋ยวต่อไปเราเดินทางไปมารถขนน้ำมันคันที่สามกันนะ บริเวณโซนก่อสร้าง
ให้กูวางดิเพื่อน
ตอนนี้เราก็เหลือรถขนน้ำมันที่ต้องมาอีกแค่คันเดียวนะ ซึ่งผมมาเอา marker มาแค่สามอัน ฉะนั้นผมจะออกเลนนี้ก่อนแล้วก็ค่อยมา mark คันถัดไปที่ raid หน้านะ
โอเค be good
Raid นี้ผมได้เกิดตรงโซนบริเวณ Trailer Park นะ
Let's go.
ซึ่งถือว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าเป็นจุดที่ตั้งของรถขนน้ำมันคันสุดท้ายที่เราต้อง mark นะ ตอนนี้ผมได้ mark รถขนน้ำมันครบทั้ง สี่ คันแล้วนะ ซึ่ง quest ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมจะไปทำอีกสัก quest หนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆนี้เองนะ ก็เป็น quest Farming Part สาม ตัว quest อะจะให้เราเข้าไปที่ตึก Red Building ตรงชั้นที่เป็นออฟฟิศนะ เพื่อเก็บกล่อง graphic card ไปส่งให้กับ mechanic นะ ซึ่งมันก็เป็น quest ที่ดูง่ายๆชิวๆนะ แต่มันก็นำไปสู่สิ่งที่ผมไม่คาดคิดเลยแหละ
มีเสียง ไป อุ้ยไม่เปิด เช็คก่อน อะไรสกาด นี่กล่องกราฟิกการ์ด ล่าง อยู่ข้างล่างไปก่อนนะหนุ่ม
ตอนนี้มี Scav หนึ่งตัวอยู่ข้างล่างตรงที่เราฟาร์มอยู่นะ ซึ่งถือว่าดีมากๆ เพราะว่า Scav จะช่วยเหมือนเป็นตัวยามเฝ้าข้างล่างนะ ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาบริเวณที่เรากำลังฟาร์มอยู่นะ มันก็จะตะโกนหรือว่ายิงใส่
อ่า
ก็ทำให้เรารู้ตัวได้แล้วก็เอาตัวรอดได้ง่ายขึ้นนะ
แชมพู น่าสองหมื่น อยู่ข้างล่างนี่เลย อุ้ย อุ้ย ใกล้มาก พี เอ็ม ซี เหรอ พี เอ็ม ซี สองตัว
ตอนนี้เหมือนจะมี พี เอ็ม ซี สองตัวที่กำลังเข้ามาด้านในนี้นะ ผมก็ได้ยิงไปหนึ่งตัว แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าจะเอาตัวรอดไฟนี้ได้เพราะว่ามี
กำลังเข้ามา
Scav อยู่ข้างล่างด้วยนะ เพราะว่า Scav ตัวนี้จะสร้างความสับสนให้ศัตรูว่าจริงๆแล้วผมมีสองคนหรือเปล่า
น่าจะมีสามถ้าผ่าตัดแบบนี้
เป็นเรื่องแปลกมากที่อยู่ในระหว่างการต่อสู้แล้ว ผู้เล่นคนที่สองของเขาที่เหลืออยู่กลับกล้าที่จะผ่าตัดนั่นหมายความว่าเขามีเหลืออย่างน้อยสองตัวนะ เพราะว่าการที่จะผ่าตัดอย่างเงี้ยได้ต้องมีคน cover นะ ถ้าไม่ปลอดภัยจริงๆ
น่าจะคิดว่าเรามีสอง
ตอนนี้ผมเข้าใจว่าพวกเขาสองคนน่าจะอยู่ตัวนอกอาคารนะ เพราะว่าตอนผมมองจากบนหน้าต่างผมไม่เห็นเขาเข้ามาเลย และอีกอย่างก็คือ Scav ที่อยู่ข้างล่างผมก็ยังไม่ถูกยิงนะ แผนของผมตอนนี้คือในจังหวะที่พวกเขากำลังเข้ามานะ แล้วก็จังหวะที่ Scav กำลังจะต่อสู้กับพวกเขา ผมจะใช้จังหวะนั้นในการลงไปยิงพวกเขานะ ซึ่งแบบนี้จะทำให้เราได้เปรียบมากกว่านะ
เอาไงหนุ่ม
สวยแล้ว พวกเขาสองคนอยู่ในตึกนี้ตั้งแต่จังหวะที่ผมยิงเพื่อนเขาอะนะ แล้วผมก็เสีย Scav ไปแล้วด้วยผมรู้สึกเสียดายมากๆที่ไม่ลงไปยิงตอนที่เขากำลังผ่าตัดนะ
มันเห็นสกาได้ไงวะ
ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนติดกับนะ แล้วก็รู้สึกลนมากๆ เพราะว่าแทบไม่เหลืออะไรที่จะทำให้ผมรอดจากไฟนี้ได้นะ จนทำให้ผมตัดสินใจทำอะไรที่สิ้นคิดออกไป
อ่าไม่ไหว เยอะเกิน
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงว่าศัตรูคนนึงเขาเปลี่ยนกระสุนอยู่นะ ผมเลยตัดสินใจที่จะลงไปยิงวัดแบบตรงๆเลย อย่างน้อยก็จะมีเวลาสั้นๆ ที่มีปืนแค่กระบอกเดียวชี้มาที่ผมอะนะ แต่ผมกลับพลาดไปใช้การฮิปไฟร์ ซึ่งหวังผลได้ยากมากในระยะแบบนี้นะ และกระสุนนั้นก็วิ่งติดขอบบันไดไปซะหมดด้วย ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะยิงผมตายช้าขนาดนี้ด้วยนะ ซึ่งถ้าผมขึ้นสโคปเล็งยิงดีๆเนี่ย ไม่แน่อาจจะเก็บพวกเขาได้ทั้งสองคนเลยล่ะ และอีกอย่างหนึ่งผมเองก็ลืมไปด้วยว่าผมมีระเบิดพกมาด้วยที่สามารถปาให้พวกเขาเล่นได้ยากขึ้นนะนะ แต่ด้วยความตื่นเต้นและไม่มีประสบการณ์ ผมก็ลืมใช้มันไปเฉยเลย แต่ทำยังไงได้ เหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว เราก็ต้องนำมันกลับไปเป็นประสบการณ์นะ ว่าครั้งหน้าถ้าเราเจอแบบนี้เราจะทำยังไง จบกันไปแล้วนะกับคลิปวันนี้ อย่างที่บอกว่าเกมนี้ผมว่าสิ่งที่ช่วยให้เราเก่งขึ้นได้นั่นก็คือการนำประสบการณ์ของเรามาปรับใช้อะนะ ด้วยความที่เกมนี้ไม่มีระบบ replay ให้เราดู ซึ่งเราอาจจะอัดคลิปตอนเราเล่นก็ได้นะ หรือถ้าใครสเปคคอมอัดวิดีโอไม่ไหว ก็ใช้เป็น Instant Replay ของ Driver การ์ดจอก็ได้นะ สามารถ search ใน YouTube ได้เลยคำว่า Instant Replay NVIDIA ประมาณนี้ พอเรามีคลิปที่อัดไว้เราก็มานั่งวิเคราะห์ดูว่าทำไมจุดนี้เราถึงตัดสินใจทำแบบนี้ ครั้งหน้าเราจะแก้ไขยังไง หรือจะไม่อัดคลิปก็ได้ครับ ขอแค่เราวิเคราะห์และคิดถึงการตายครั้งนี้ไว้ว่าเราตายเพราะอะไร เพราะว่าเราไม่มีความรู้ map ตรงบริเวณนี้หรือเปล่า หรือว่าเพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์ตรงจุดไหน ผมเชื่อว่าแค่นี้มันก็ทำให้เราเก่งขึ้นได้แล้วครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเล่นเกม แล้วเจอกันที่ทาคอฟครับ